สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ผมไม่ได้มา Forestias ไม่กี่สัปดาห์ มาถึงโอ้โห นี่การก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับ แต่ว่ามีอยู่การบ้านข้อหนึ่งที่ค้างเอาไว้ในการพูดคุยกับฝ่ายต่างๆของ Forestias ก็คือเรื่องของตึก CUP ครับ แล้วนี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญ คุณเกชา ธีระโกเมนท่านเนี้ยที่
ครับ
บอกเอาไว้ทิ้งเอาไว้บอกว่า
ครับ
วันหนึ่งคุณสุทธิชัยต้องมาดูนะตึกคับเนี่ย
ครับ ไม่ดูไม่ได้ครับ
ไม่ดูไม่ได้นะ
ครับครับ
เพราะว่าคุณเกชาเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของบริษัทที่ช่วยในการวิจัยและก็พัฒนาระบบอาคาร ร่วมกันกับนโยบายทิศทางที่เขาเรียกว่า Sustainnovation ของ Forestias ซึ่งหมายถึงการที่ต้องยั่งยืนด้วย
ใช่ครับ ครับ นะ
และต้องมีนวัตกรรมด้วย
ครับ
ตึกนี้ไม่ดูไม่ได้ดังนั้นวันนี้
ครับ
ผมเลยก็ทวง ว่าคุณเกชาต้องมาเล่าแล้วเพราะข้างหลังเนี่ยมีแม่ออกแบบนี้ก็โดดเด่นนะ
ครับ
เท่มากเลยนะครับ มันคืออะไรครับตึกนี้
คือ ตึกครับครับ Central Utility Plant นะครับ
ครับ Central Utility Plant
ของโครงการ The Forestias
ย่อว่าคับนะ Central ก็ต้องส่วนกลาง
อยู่ ส่วนกลาง
Utility คือการใช้สำหรับทุกเป้าหมาย
ครับ ครับคือ
แล้วก็ Plant คือโรงงาน
ใช่ครับแหมแต่ว่าเรียกเป็นโรงงานก็นะครับ แต่ว่าก็คือศูนย์กลาง
นะ ศูนย์บัญชาการ
ของระบบ สาธารณูปโภคของเมือง Forestias จะเห็นว่าจริงๆแล้วอลังการใหญ่โตมาก
ทำไมต้องออกแบบอย่างนี้ความหมายนัยยะคือ
ครับอาคารหลังนี้ 17,000 ตารางเมตร ว้าว
ว้าว
สูง 7 ชั้น นะครับ แล้วที่เห็นข้างหน้านี่กว้างๆนี่ไม่แหมเดี๋ยวคุณจะบอกเอ๊ะทำไงเนี่ยทำไมปล่อยที่ไว้ว่างๆ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยรถเครน
อ๋อ
ขนาดอย่างน้อย 30 ตันเนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาได้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยออกแบบเพราะเรามีเครื่องจักรอยู่ข้างในเยอะแยะหมดเลย อันนี้ออกแบบเพื่อให้สามารถจะยกเครื่องจักรเข้าออกได้ ในกรณีเราจะบำรุงรักษานะครับแล้วอาคารหลังนี้จะแปลกนิดนึงแปลกตาเอ๊ะทำไมก็ทำเป็นรูปคลื่นอะไรข้างนอกตรงนี้
ครับ ใช่ใช่เป็นคลื่นทำไมต้องเป็นคลื่น
อันนี้เราเรียกว่า dock
ด็อกคือ
คือกรณีที่เรายกเพื่อความปลอดภัยพิเศษอาคารทั่วกับห้องเครื่องทั่วไป
ครับ
นะครับ ก็คือ dock ตัวนี้เป็นจุดตำแหน่งที่เรียกว่าถ้าเราจะอุปกรณ์เข้าเนี่ย เราจะไปพักไว้ dock นี่แค่เป็นท่า พักเครื่องก่อนที่เราจะเข้าไป
ครับ
อันนี้จะปลอดภัย
dock เหมือนถ้าปกติเป็นท่าเรือก็คือ dock ท่าเรือ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องมี
อันนี้
dock เลย
เป็น machine dock
machine dock
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ตัวอาคารหลังนี้เนี่ยนะครับ เครื่องจักรต่างๆห้องเครื่องที่ติดแอร์ด้วยนะ
โอ้โหติดแอร์เต็มหมดเลย
เพราะเราควบคุมไม่ให้เครื่องจักรย่อมมีเสียง
ใช่
นะครับ แล้วก็ควบคุมไม่ให้เสียงจากในห้องเครื่องเนี่ยไปรบกวนเพื่อนบ้านแถวๆนี้
ครับ
นะครับ จะเห็นว่า ห้องเครื่องนี่ค่อนข้างจะปิด แล้วก็ ห้องไฟฟ้า
อืม
ห้องเครื่อง chiller ห้องอะไรพวกนี้
ครับ
ปรับอากาศหมดเลย
ครับ
อันนี้จะรักษาสภาพเครื่องรักษาอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่ดี
อืม
ซึ่งจะทำให้เขาสามารถจะทำงานได้แบบไม่ติดขัดนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าจะเอาเข้าออกนี่ก็คือเอาแบบเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
ครับมี dock ด้วย
ผมมีโครงการอื่นๆเนี่ยที่ทำเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่มีเนี่ยคำว่า CUP เนี่ย
dock นี่ไม่เห็น
dock ไม่เห็นนะ
ห้องเครื่องติดแอร์ก็ไม่เห็น
ไม่มีนี่ลงทุนมหาศาลเลยเหรอ
ครับ ก็
ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้
โครงการเราเป็นโครงการที่มีคุณภาพสูง
ใหญ่ ก็สร้างเป็นทั้งเมืองนะไม่ใช่แค่เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ธรรมดา
ครับ แล้วก็ระบบข้างในเนี่ย ดูเป็นตึกเดียวนะครับ แต่ระบบนี่เป็นสองระบบ
ครับ อืม
แยกกันเป็นห้องๆนะครับคือว่าเป็นระบบเหมือนกับสองหัวใจ
อ๋อ ครับ
ถ้าหัวใจอันหนึงเกิดติดขัดหรืออะไรอย่างไรอีกหัวใจยังทำงานได้
อืม ครับ
ครับ
อืม
ออกแบบลักษณะอย่างนี้เลยครับครับ
ครับหมายความว่ามีจะหยุดอะไรช่วงไหนนี่มีตัวแทนได้ตลอด
แล้วในหัวใจแต่ละห้องนี้ยังมีเครื่องสำรองของเขา
สำรอง อ๋อ
โอ้มันระบบที่เรียกว่า
ครับ
มั่นคงมากอ่ะมั่นคงสูงเอาแบบให้มีความมั่นคงสูงสองหัวใจในแต่ละหัวใจมีระบบสำรอง
อืม
ไฟฟ้าหลวงดับก็ยังสามารถที่ให้บริการได้
มันเรียกว่าหัวใจเลยนะเป็น nerve center แล้วเป็น
เพราะอันนี้คือหัวใจของเมืองฟลอเรเซีย
ว้าว
นะครับ เป็นหัวใจสองห้อง ในแต่ละห้องก็ยังมีระบบสำรองอีก
ครับ ซึ่งก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยล่าสุด
ล่าสุดครับ อย่างเครื่องอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์แบบล่าสุดเลย
อืม ครับ
อย่างเครื่อง chiller ที่ทำน้ำเย็นให้กับโครงการฟลอเรสเซียทั้งเมืองเนี่ยนะครับ
chiller เนี่ย
เป็นเครื่องแบบล่าสุด
อืม
ล่าสุดยังไง performance ประสิทธิภาพสูงสุดอันที่หนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ได้ประสิทธิภาพอย่างเดียว พวกเครื่องทำความเย็นยังไงต้องใช้สารทำความเย็น สารทำความเย็นที่นี่ใช้1
อืม
2 3 นะครับ4
ครับ
1 2 3 4ไอเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่มีผลกระทบกับสภาพแวดล้อมโลกที่น้อยที่สุดด้วย
ครับ
มันจะมีผลกระทบน้อยกับเครื่องปรับอากาศที่เล็ก ๆ ที่เราใช้ตามทั่วๆไปเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
เยอะมากเลยครับ
ครับ
แล้วการที่เรารวมศูนย์ของเครื่องทำความเย็นไว้ที่นี่เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้การใช้สารทำความเย็นนี้น้อยกว่ารวมๆกันถ้าเราไปติดเครื่องเล็กๆเต็มไปหมดกับใช้รวมกันเนี่ย
อืม
สารทำความเย็นจะน้อยเหลือแค่1ใน 3แล้วก็สารทำความเย็นก็เป็น
หนึ่งในสามเอง อ๋อ
greenhouse gas
ครับกรีน
เหลือแค่ 1ใน3แล้วยังเป็นสารทำความเย็นที่มีผลกระทบน้อยกว่าอีกเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
ให้ความสำคัญเน้นเรื่องผลกระทบของสิ่งแวดล้อมในการที่เราออกแบบทำแบบนี้ก็คือจุดประสงค์คือว่าเราจะถ้าเราต้องสร้างผลกระทบสิ่งแวดล้อมทำยังไงถ้าเราสร้างผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดครับ
อืม อืม อืมครับนี่คือเป้าหมายเพราะมันต้องทั้งสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรทั้งยั่งยืน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งมีความสุข แล้วก็ทั้งให้ผู้อยู่อาศัยนั้นรู้สึกว่าอยู่ในเมืองที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสิ่งแวดล้อมคุณสมบัติชีวิตความสุข
ครับ
และ ความอบอุ่น
เราอยากให้ที่นี่เป็นเมืองตัวอย่าง
อืม
ของคำว่า sustainability แล้วเราก็อยากจะทำตัวอย่างให้คนดู
Sustainability
แล้วก็อยากให้นักพัฒนาโครงการในอนาคตมองว่า
อืม อืม
ถ้าจะพัฒนาโครงการในอนาคตเนี่ยก็อยากจะจูงใจด้วยการทำให้ปฏิบัติให้เห็นจริง
อืม อืม ถูกต้อง
ให้นักพัฒนาโครงการต่างๆเนี่ยได้พัฒนาโครงการในแนวนี้ ถ้าทุกคนช่วยกันร่วมมือ
อืม ถูกต้อง
พัฒนาโครงการในแนวนี้ โลกก็จะดีขึ้นครับ
ถูกต้องครับและนี่ทีมงานที่ยืนอยู่นี่มือหนึ่งทั้งนั้นนะในวงการต่างๆนะ
ทีมงาน โอ้โห นี่ชั้นหนึ่งของโลกหมดเลย
นี่ ไหนลองบอกเบิ้ลมือหนึ่งจากวงการไหนบ้าง
ก็มิสเตอร์ชอยเนี่ยมือหนึ่งมาจาก
อ่า
Samsung Engineering
อ๋อ Samsung Engineering เลย
นะครับ ย้ายฐานมาทำงานกับที่นี่
โอ้
นะครับ
ครับ
เป็นConstruction Management Team
ครับ
นะครับ คุณวิชาญ
ครับ
นะครับ คุณวิชาญนี่ก็ทำงานร่วมผมมา
40 ปี
40 ปี
40 ปีแล้ว
ครับครับ
เนี่ยยังหนุ่มเลยนะ40 ปีสองคนเนี่ย
เป็นผู้ เรียกว่าเป็นเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกงานระบบเครื่องกลไฟฟ้า
ระบบเครื่องไฟฟ้า
นะครับ นุ่นคุณอนุพล
ครับครับ
นะครับ คือบริษัทยูนิซัส
อ่าฮะ
ที่เป็นคนที่จะต้องดูแลoperation ของ system นี้ต่อไปในอนาคตนะครับ
อ๋อ
นี่ก็เคยอยู่การไฟฟ้ามาก่อน
อ๋อครับ
ครับก็เรียกว่า ก็ทำงานร่วมมาก็เนี่ยพวกนี้ประสบการณ์30-40 ปีหมดอ่ะ
โอ้ครับฉะนั้น
ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นชั้นนำของวงการและมาบรรจบพบกันได้เนี่ยผลงานยิ่งสุดยอดจากประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับครับก็เป็นการรวมตัวกันเรียกว่ารวมตัวของแชมเปี้ยนก็ว่าได้
นี่หัวหน้าแชมเปี้ยนนะ
ครับผม
นี่หัวหน้าแชมเปี้ยนนะ
ตอนนี้กลายเป็นผู้ยุยงส่งเสริม
<laughs> สำคัญมากคนนี้สำคัญมาก
ครับครับ
แต่มองข้างนอกไม่พอครับเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปดูกันนะครับคุณเกชาครับและขอบคุณนะครับทุกท่านครับที่มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วยการสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศไทยเราแล้วก็จะไม่ได้คุณภาพระดับสากลทีเดียว
ครับครับครับงานนี้สุดยอดครับ
ครับ เดี๋ยวได้เจอกันครับ
ครับครับครับได้
ที่เราเห็นอยู่นี้คือ
บริเวณที่ตั้งที่เรียกว่าที่ตั้ง cooling tower นะครับ
Cooling Tower ครับ
เพราะว่าพอเราทำความเย็นให้กับภายในเมือง Forestias แล้วเนี่ยเราก็ต้องระบายความร้อนออก นี่คือเรียกว่า cooling tower คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายความร้อนของเมือง Forestias
อ่าฮะ
นะครับคือเราบอกว่าการระบายคือถ้าเราใช้ปกติทั่วไปเนี่ย อาคารทั่วไปเนี่ยส่วนมันใช้เครื่อง ปรับอากาศเครื่องเล็กเครื่องน้อยเนี่ย
ครับ
มันจะระบายความร้อนด้วยอากาศ
อืม
การที่เราระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยมันจะทำให้เมืองเนี่ยร้อนขึ้น
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวเครื่อง condensing unit มันระบายความร้อนออกมานะครับแต่ว่าอันนี้เราดึงการระบายความร้อนทั้งหมดของเมืองไม่มีการระบายความร้อนจากแต่ละอาคาร
ไม่มี
ดึงมาระบายความร้อนที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวเลย
แล้ววิธีการระบายความร้อนนี่เป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำ
น้ำ
การระบายความร้อนด้วยน้ำนี้ไม่ได้ทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยร้อนขึ้น
อืม
เพราะว่าเป็นการระบายความร้อนโดยใช้ระบบการระเหยของน้ำ
ครับ
นะครับแล้วน้ำต่างๆพวกนี้เวลาระเหยขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะกลายขึ้นมากลายเป็นก้อนเมฆ นะครับมันก็อันนี้เป็นวิธีการที่เรียกว่า
อืม
จะสร้างผลกระทบทำให้เมืองร้อนจะไม่ทำให้เมืองร้อนขึ้น
ครับ
แล้วไอตัว cooling tower เนี่ยเรายังใช้ cooling tower ที่ทันสมัยที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็ ปกติ cooling tower บางทีมันจะมีละอองน้ำ
ใช่
อันนี้เป็นรุ่นที่ละอองน้ำต่ำที่สุดกินน้ำน้อยที่สุด
อ่า
แล้วก็มีเสียงที่ต่ำที่สุด
ครับอืม
ใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเกรด A บวกบวกบวก
อื
นะครับ
ม
ตอนนี้จะเห็นแค่2เครื่อง
ครับ
นะครับเครื่องที่เห็นเนี่ยเครื่องละ 2,000 ตันความเย็น
2,000 ตัน
แต่ว่าตรงที่เห็นว่างๆนี่ทั้งหมดนะครับ
อืม
ที่เห็นทั้งหมดที่หมดเนี่ย
ครับ
คือเราจะตั้งได้ทั้งหมดเนี่ย10 เครื่องตอนนี้ตั้งไปแค่2เครื่องเพราะโครงการเพิ่งจะเริ่ม
อื ม ครับ
ยังไม่มีคนใช้งาน
ครับ
ถ้าใช้งานเต็มที่สามารถตั้งไปถึงตรงนู้นได้ถึง10เครื่องเลย
จากนี้ไปถึงตรงนี้เลย
10 เครื่องเนี่ยหมายว่า2เครื่อง 2,000 ตันความเย็นที่ระบายความร้อนได้ 2,000 ตันความเย็นเนี่ยนะครับจะได้ถึง 20,000 ตันความเย็นคืออาคารครับเนี่ยสามารถรองรับการทำความเย็นได้ 20,000 ตันความเย็น
20,000 ตันความเย็นถ้าเราวาดภาพว่าบ้านกี่หลังเนี่ยพอจะเห็นภาพไหมแต่ละ tower
บ้านใหญ่ๆหลังหนึ่งก็10 ตัน
10 ตันเอง
นะครับติดตั้งนะครับ
10 ตันนะคูณ20,000หารเข้าไป
นี่ 20,000 ตันความเย็น <laughs> ครับ
คำว่า cooling tower มันต้องหมายถึงเย็น มันทำความเย็นใช่ไหม
ครับเป็นเครื่องอุปกรณ์ระบายความร้อนแหละคือ
อืม
เขาทำระบายทำให้น้ำที่ใช้ในการระบายเพราะเครื่องทำความเย็นเนี่ย
ครับ
จะใช้น้ำในการระบายความร้อน
อืม
ไอ้น้ำที่เราไประบายความร้อนของเครื่องทำความเย็นแล้วเนี่ยจะต้องมาระบายความร้อนให้กับอากาศอีกทีหนึ่ง
ก็
ผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ครับที่เรียกว่า
ครับ
cooling tower ครับ
ครับอย่างความพิเศษของ Forestias เนี่ยที่มีระบบนี้เนี่ยคือ
อย่างนี้ครับวิธีการวางเนี่ยตั้งแต่ master plan เนี่ย
อืม
โซนข้างในเนี่ยเราเรียกว่า South Plot คือเป็นเมืองทั้งหมดข้างในเนี่ยเราตั้งใจจะทำให้เป็นเมืองที่เย็น
อืมอืม ออกเป็นเมืองเย็น
เราตั้งใจจะทำให้เป็นครับ หุบเขาความเย็นคนที่อยู่ข้างในคือการที่เราจะทำให้คนอยู่สบายเนี่ย
ครับ
เราพยายามจะสร้างบรรยากาศที่เรียกว่า micro climate
ไมโคร
micro ให้เมืองไอ้ป่าข้างในเนี่ยครับมีความเย็นพอมันมีความเย็นแล้วเนี่ยคุณก็จะใช้เครื่องปรับอากาศน้อยลงหรือคุณออกสามารถจะใช้สัมผัสกับธรรมชาติได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ในสภาพแวดล้อมที่มันเย็นสบาย
อืม
เราถึงพยายามจะสร้างบรรยากาศที่เรียกว่า คุณไม่ต้องไปเขาใหญ่ละบางทีเราบอกยกเขาใหญ่มาไว้ที่นี่
เออไม่ต้องไปเขาใหญ่แล้ว
แต่นี้กรุงเทพมันไม่ใช่เขาใหญ่
เออ
นั้นจะทำยังไงให้เราใกล้เคียง
ที่สุด
ในได้บรรยากาศแบบนั้นก็คือต้องส่งความเย็นเข้าไปด้วย
อื
คือเราออกแบบทุกอย่างดีหมดแล้วมีป่าแล้วยังต้องส่งความเย็นเข้าไปเติมอีก
ม อืม ถูกต้อง
เพื่อมันให้มันใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นให้มากที่สุด แทนตัวนี้ CUP ตัวนี้คือตัวที่ผลิตความเย็น
อืม
ในระดับที่ได้ถึงสูงสุดถึง 20,000 ตัน 20,000 ตันยังไม่รวมถังน้ำเย็นนะ
อืม อ่า
ถ้ารวมถังน้ำเย็นก็เท่ากับ 20,000 กว่าตัน
อ่าฮะ
นะครับ เพื่อส่งความเย็นทั้งหมดเนี่ยเข้าไปข้างใน
ก็ไปในเมืองนี้แหละ
นะครับพอส่งความเย็นเข้าไปตัวนี้ก็จะไปเติม
อืม อืมอืม
เสริมทำให้ ข้างในนอกจากได้ความเย็นจากป่าแล้วได้ความเย็นที่เราส่งจากแพนตัวนี้เข้าไป
เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไปด้วยจึงจะสามารถสร้างความเย็นได้ในระดับนั้น
มันจะเย็นกว่าข้างนอกสักกี่องศา โดยเฉลี่ย
ก็ เราคือผมนะคาดการณ์ว่างี้นะ ป่าเนี่ยมันพิสูจน์มาแล้ว
อืม
ว่าเมื่อป่าสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะ
อืม
ลดอุณหภูมิเทียบกับข้างนอกเนี่ยได้3องศา
สามเลยเหรอโอ้
ฮะ มันปกติอยู่แล้ว
เออ
บางคนมีบ้านอยู่มีต้นไม้ร่มรื่นเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
อ่า
ข้างในบ้านเขาเนี่ยจะเย็นกว่าข้างนอกเนี่ย3องศาอันนี้ใครก็บอก
ครับ
นะครับไอ้ตัวนี้เราคิดว่าจะเติมได้อีก2องศา
อ๋อ
ถ้ารวมๆแล้วก็คือ
ห้า
เป้าหมายคือว่า5แล้วไอ้เป้าหมาย5นี่สำคัญมาก
เออ ใช่
เพราะว่าความรู้สึก ว่าเรารู้สึกว่าเย็น เย็นไม่เย็นอะไรพวกเนี้ย
ใช่
3เนี่ย
จะยัง
ตัดแค่อีก 2 อีก2มีความหมายมาก
ปริมปริมยังปริมปริม มันคือมันชัดเลย
เหมือนกับเราเปิดแอร์
ใช่
อุณหภูมิ28กับ 26แค่2องศา
ครับ ใช่แต่เรารู้สึก ความแตกต่าง
28 28เอ๊ะแต่ว่า 26ชัดเจน
ชัดเจน อันนี้คือตัวนี้เลย
อีก2 องศา
ตัวเนี้ยไอ้2 องศาที่จะระบบนี้จะช่วยเนี่ยมันจะพิสูจน์ความแตกต่าง
ชัดเจน
อืม
นะครับแล้วก็ หมายโม้ต่อว่า
เอออืม
เรามองว่าอีก2องศาเนี่ยเราลองเช็ค ทาง engineering เราบอก psychrometric นะครับ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยที่นี่จะมีโอกาสเห็นหมอกเนี่ย ในความถี่ จังหวะที่คุณจะเห็นหมอก
อืม
ในเมืองเนี่ย ถึงเคยโม้ไปครั้งหนึ่งว่า
ก็
คุณจะเห็นหมอกปรากฏการณ์หมอกเนี่ย
อืม
มากกว่าที่อื่น เพราะว่าพออุณหภูมิอีก2เนี่ย
ถูกต้องความแตกต่างอุณหภูมินะ
มันจะลงไปที่จุดที่เราเรียกจุดน้ำค้าง
ใช่ ใช่
พอมันใกล้จุดน้ำค้างมันจะเกิดหมอก
อืม
แล้วพอเกิดหมอกมันจะสร้างบรรยากาศที่สวยงาม
อย่างนี้ไม่เรียกว่าโมอย่างนี้เรียกว่ากำลังจะเล่าให้ถึงปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น
เป็นความฝันที่
แล้วก็มั่นใจว่าทำได้ด้วยเนี่ย
เชิงวิทยาศาสตร์
แต่ว่าคือจำลองสถานการณ์ให้เห็นไหมว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้3 บวก 2 องศาเนี่ย
คือ มันเป็นเรื่องของจุดน้ำค้างซึ่งเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปอยู่แล้วครับ
อ่า
ครับ
ครับ ครับ นี่แหละฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างอันเกิดจาก Sustainnovation
ครับ
คือทั้ง ยั่งยืนแล้วก็ทั้งมีนวัตกรรมบวกกันซึ่งแน่นอนครับโครงการอย่างนี้เราไม่เห็นที่ไหนในประเทศไทยและผมก็เชื่อว่าในภูมิภาคนี้เขามาก็ต้องทึ่งนะ
ครับ ครับ ครับ
ขอให้ยูตัวลงทุนทำขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
นี่แหละครับเรามาชิวๆอยู่ที่นี่
ชิวๆอยู่บนถัง chill water tank
Chill water tank นะครับที่ดูกว้างขวางใหญ่โตมันทำหน้าที่อะไรครับ
แบตเตอรี่น้ำเย็น
ไอ้วงกลมเนี่ย
ตัวนี้ ครับไอ้ถังใบนี้คือแบตเตอรี่น้ำเย็น
แบตเตอรี่น้ำเย็น
ครับเรารู้จักแต่คราวที่แล้วเราคุยกัน
ครับ
คนทั่วไปจะรู้จักแบตเตอรี่ไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่อะไรแล้วแต่นะครับอันนี้คือ
เออ
แบตเตอรี่น้ำเย็น
แบตเตอรี่น้ำเย็น
นะครับเราผลิตน้ำเย็นเนี่ยบางครั้งคนใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช้มากใช้น้อยนะครับ
ครับ
มันก็บริหารจัดการพลังงานไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ
อืมอืม
นะครับการที่มีถังน้ำเย็นก็เหมือนกับเรามีแบตเตอรี่สำรองเก็บไว้คือเป็นสำรองด้วย
สำรองด้วย
แล้วก็เก็บพลังงานในกรณีคือน้ำเย็น
ครับ
เก็บสำรองไว้ทำให้เราสามารถบริหารจัดการการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพนะครับเราทั้งหมดเนี่ยเราต้องการให้
อืม อืม
plant ตัวนี้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะตอบโจทย์หลายเรื่องนะครับ
ใช่อืม
เพราะว่าไอเวลาเราไปบริการน้ำเย็นอ่ะ
อืม
คราวที่แล้วที่เรียนคุณสุภชัย
ครับ
เราก็ต้องทำให้ค่าใช้จ่ายเรื่องความเย็น
อืม
ของผู้ใช้อาคารในนี้
อืม
มันต่ำกว่าที่เขาไปใช้เครื่องปรับอากาศแบบตัวเล็กตัวน้อย
ใช่ตรงนี้เป็นแรงจูงใจที่สำคัญ
ก็ต้องสู้กัน
ใช่
ที่ performance คือประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพ
ของการทำงานของการทำความเย็น
ใช่
เราก็ต้องพยายาม หา เทคโนโลยี
อืม
นวัตกรรม
อืม
เพื่อให้ที่เรียกว่า CUP แพนของเราตัวนี้
ครับ
มีประสิทธิภาพสูงสุดคือมี performance สูงสุด
อืม อืม
องค์ประกอบสำคัญตัวนึงคือถังน้ำเย็นใบนี้
ใช่
ที่ทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่น้ำเย็นนะครับอันนี้ diameter 19 เมตรสูง
แบตเตอรี่น้ำเย็น
36 เมตร
ทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้เพราะเราต้องดูแลทั้งเมือง
ในโครงการเราใหญ่นะ
<laughs> ใช่
มันเมืองฟอเรสเทียนะ
ต้อง นั่นสิมันใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้เลย
ครับ แล้วบังเอิญเรามีเป้าหมายว่าเราจะมีโรงพยาบาลอยู่ข้างๆนี้โรงพยาบาลเนี่ยคือว่า
โรงพยาบาลด้วย
ไฟดับไม่ได้
อืมอืม
แล้วโรงพยาบาลความเย็นก็ขาดไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดไฟฟ้าดับเราจะเดินเครื่อง
อืม
อาจจะมีปัญหาเอาจะไฟที่ไหนมาจ่าย
อืม อืม
แต่ว่าพอเรามีถังเก็บน้ำเย็นเราแค่ปั๊มน้ำเย็นไปจบ
ถูกต้อง
เรายังถึงที่บอกเคยโม้ว่า
อืม
ในโครงการเมืองฟอเรสเทียเนี่ยเป็นโครงการเดียวในโลกมั้ง
ใช่
ห้องนอน
อืม
ไฟฟ้าดับ
อ่าฮะ
เปิดแอร์ได้
ไอ้ยะ
ก็ความเย็นอย่างนี้เอาก็มันไม่มีอะไรเครื่องไม่ต้องเดินก็ได้
ใช่ เออ ฉะนั้นไม่มีคำว่า
น้ำเย็นเก็บไว้นี่
กลางคืนดึกๆนอนแล้วแอร์เสียโอ้ยต้องลุกขึ้นมาร้อนอย่างนี้ไม่มีแล้วนะ
คืออันนี้บังเอิญส่วนตัวเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ติดแอร์ไปแล้วคือติดนิสัยแอร์
ใช่ ใช่
แล้วก็วันไหนแอร์ไม่ มันเสียที่บ้านนะครับ
ไฟเสียไฟดับอ่ะ
โอ้นอนไม่ได้
นอนไม่ได้ลุกขึ้นมาตีสองตีสามอ่า
วันนี้มานอนไม่ได้ คือตัวเองประสบการณ์อย่างนี้คิดว่าหลายๆคนก็แบบนี้
ครับ
ก็เอ๊ะไม่ได้นะ
อืมอืม
ฟอเรสเทียขนาดนี้
เออฮะ
แอร์ไม่ได้ไฟดับต้องทำงานได้
ใช่ใช่
ก็เลยคิดไอ้ระบบนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทำแล้วเรียบร้อย
ครับ
ในโครงการฟอเรสเทียเนี่ยเราบอกว่า
อืม
ห้องนอนของคุณนะจะอยู่คอนโดจะอยู่บ้านวิลล่าอะไรแล้วแต่นะ
อืม อืม
ไฟฟ้าดับเนี่ยคุณเปิดแอร์ได้
เอออันนี้สุดยอด
เพราะมาจากถังเย็นใบนี้
ใช่เลยใช่เลยครับ
ครับ
ฉะนั้นนี่จะเป็นโครงการที่เป็น
ครับ
ผู้นำ จะเรียกว่าในภูมิภาคนี้เลยก็ได้นะ เทคโนโลยีนี้เรารวมจากอะไรบ้าง
ไม่จริงๆผมไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกนะอันนี้
อืมเหรอ
แบบนี้นะคิดแบบนี้นะเราบอกว่าห้องนอนเปิดแอร์ได้ถ้าไฟดับไม่มีนะ
เออ เออ <laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะคือเราคิดแปลกกว่าคนอื่นเขานะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้มาจากการที่เราต้องสร้างอะไรที่เป็นจุดเด่น
ครับครับ
ที่เป็นผู้นำในวงการนี้
คือเรามองแล้วว่าไหนๆเราจะมี
อืม
คาบทั้งทีแล้วเนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากคาบนี้เต็มที่
ครับ
ก็สร้างมาตั้งใหญ่โตขนาดนี้
อืม
นะครับแล้วจริงๆในมุมมองของวิศวกรนะ
อืม
มันมีหลายๆอย่างซึ่งเหมือนกับว่าในโครงการปกติเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากไอ้ลักษณะเรียกว่าห้องเครื่องแบบนี้เต็มที่
อืม
นะในโครงการนี้เนื่องจากว่าก็มีโอกาสที่เราจะ
ครับ
ที่จะนำเสนอได้นะครับเราก็เลยเต็มที่เลยก็เหมือนว่าเราก็พยายามจะคิดว่าตัวแพทตัวเนี้ยมันสามารถจะทำนอกจากทำความเย็นปกติเป็นห้องเครื่องปกติมา
อืม ครับ มันต้องมีอะไรเหนือไปกว่าการแค่ทำความเย็น
เรา ซึ่งมันมีไอความพิเศษต่างๆนี่มันมี
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเนี้ย
ครับ
นะครับเราก็เติมความพิเศษเข้าไป
อืม
ก็จะเป็นความพิเศษที่คนที่มาอยู่อาศัยในเมืองนี้จะได้รับด้วยครับ
ถูกต้องเลยครับแล้วผมเห็นใช้คนน้อยมากเลยอ่ะมันระบบอัตโนมัติพอสมควร
ครับก็ในอนาคตอ่ะคือเนี่ยบอกทีมงานทุกคนนะยกไปทีมงานเลย
อืม ครับ ทีมงานทีมงาน
มันต้อง AI
นั่นสิ
นะ
แล้ว AI ในการที่จะบริหาร
ครับ
จัดการแก้ปัญหา
ครับ ไอ้ประสิทธิภาพมันไม่ใช่แค่ว่าเครื่องจักรมีประสิทธิภาพ
อืม
ระบบเราออกแบบมาติดตั้งมีประสิทธิภาพอย่างเดียวแต่เวลามันใช้งานจริง
อืม อืม
มันต้องเรียนรู้เรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภค
ถูกต้อง
นะครับ AI นี่จะมาช่วยเรื่องการเรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภค
อืม
และปรับการทำงานของทั้งหมดเนี่ยให้มันแมทช์กับพฤติกรรมผู้บริโภค
อืม
อันนี้มันถึง performance จริง
ครับ
ของการใช้งานจริง
ครับ
นะครับงั้นก็ทีมงานเนี่ย ในระยะต่อไปหลังจากที่เริ่มต้นเริ่มเดินเครื่องแล้วเนี่ย
ใช่หลังจากนั้นผมอยากจะรู้ว่าวิธีการ maintenance
เขาก็จะเรียนรู้
อ่า
คือระบบ AI จะมาช่วยเรียนรู้พฤติกรรมของการใช้งานจริงของที่นี่เลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็มาปรับการทำงานของระบบอุปกรณ์ต่างๆ
แล้วก็จะเก็บข้อมูลมาได้เรื่อยๆเก็บข้อมูล
AI จะมาช่วยเราเรื่องพวกนี้
ซึ่งก็ไอ้ข้อมูลนี้จะมีคุณค่ามาก
ครับ
เพราะว่าพฤติกรรมของผู้มาอยู่อาศัยแล้ว
ฮะครับ
ซึ่งไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่มีคุณค่ามหาศาล
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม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 นี่ครับวันนี้คุณเกชาพามา ผมตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วมันเป็นการสร้างสิ่งใหม่ๆที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำ
ครับ ครับ
และผมชอบคำนี้ chill tower
ชิล แบตเตอรี่น้ำเย็น
chill แบตเตอรี่น้ำเย็นแต่คำว่า chill เนี่ยพูดปั๊บคนไทย
ครับ อ๋อชิลชิล
chill chill ก็จะต้องเข้าใจแล้วมันมาจากคำนี้จริงๆนะ
ฮะ
C H I L L chill เนี่ยที่เราบอกว่าไปชิลที่ร้านกาแฟหน่อยไปชิลที่นี่ชิลหน่อยเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ ครับครับครับ
มันคือนี่เลยครับแล้วพอเรามาอยู่อย่างนี้มันชิลๆอ่ะชีวิตมันก็จะชิลๆต่อไป
ชิลชิล ฮะ ครับครับ
สุดยอดเลยครับ
ใช่ครับเราสร้างอารมณ์นี้แหละบรรยากาศนี้ในฟลอเรนเซียครับ
อืมอ่า สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.